มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆโซนสุขภาพดี ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี
ผลการสำรวจของผู้สูงอายุที่อยู่ในประเทศไทยนะครับช่วง 10 ปีที่ผ่านมานะครับผู้สูงอายุนะครับจะอยู่คนเดียวและมีความเหงาและว้าเหว่มากขึ้นช่วงโซนสุขภาพใจวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยถึงประเด็นนี้กันครับ
วันนี้เราได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.อรัญญาตุ้ยคัมภีร์ประธานแขนงวิชาการวิจัยจิตวิทยาประยุกต์และอาจารย์ประจำแขนงวิชาจิตวิทยาการปรึกษาคณะจิตวิทยาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยกรรมการบริหารสมาคมจิตวิทยาแห่งประเทศไทยมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ และตอนนี้เราอยู่กับอาจารย์กระแตแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์คร
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ครับ
อาจารย์คะคือคนสมัยนี้นะคะก็เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุกันเยอะแล้วก็คนเราเนี่ยอยู่คนเดียวกันเยอะมากถึงแม้ว่ามีลูกมีหลานลูกหลานก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานเยอะไหนจะครอบครัวของเขาอีกค่ะทีนี้ทำให้ผู้สูงอายุเขารู้สึกว่าเขาเหงาว้าเหว่ในการที่เขาจะต้องอยู่บ้านคนเดียวอะไรแบบเนี้ยปัญหาเนี้ยมันเกิดมานานแล้วมันยิ่งเป็นหนักไหมคะช่วงนี้
ใช่ครับ
ค่ะนับวันก็จะเยอะขึ้นนะคะน้องโบตันพี่ป๊อปเนาะเพราะว่าเราสังเกตว่าเดี๋ยวนี้ผู้สูงอายุบ้านเรามีจำนวนที่เยอะขึ้นนะคะเทียบกับเมื่อก่อนนี่คือหลายเท่าตัวทีเดียวนะคะแล้วพอจำนวนผู้สูงอายุเยอะขึ้นเนี้ยแล้วผู้สูงอายุ
ครับ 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 อืม
ปัจจุบันก็จะอยู่กับบ้านที่ครอบครัวก็จะคนไม่มากเนาะมีลูกหลานเดี๋ยวนี้ก็แทบจะไม่ได้อยู่ด้วยนะคะหรือผู้สูงอายุอาจจะอยู่เพียงลำพังคนเดียวนะคะซึ่งเราพบว่านับวันผู้สูงอายุที่อยู่ลำพังนะคะเนื่องจากลูกหลานก็จะไม่ค่อยมีแล้วอย่างเงี้ยนะคะและยิ่งถ้าเกิดว่าสามีหรือภรรยาเสียชีวิตก่อนอย่างเงี้ยก็อยู่ในสถานะที่เรียกว่าอยู่ตัวคนเดียวค่อนข้างเยอะ
ครับ อืม ครับครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืมโดดเดี่ยวเลยใช่ไหมครับอืม
โดดเดี่ยวค่ะเนาะตัวคนเดียวกับโดดเดี่ยวนี่บางทีมันไปด้วยกันนะคะ
อืม โอ้โฮ
ค่ะ
ครับ
มีงานวิจัยที่แบบเก็บผลสำรวจไหมคะว่าปัจจุบันเนี่ยทิศทางของคนสูงอายุที่รู้สึกโดดเดี่ยวเหงาเนี่ยมันไปทางไหนบ้างคะ
ค่ะดูเยอะขึ้นนะคะเยอะขึ้นเนาะจากสถิติที่อย่างสำนักงานสถิติ
ครับ
ได้สำรวจไว้เมื่อหลายปีก่อนเนาะก็พบว่า จำนวนจะมากขึ้นนะคะมากขึ้นเนาะอาจารย์จำตัวเลขที่แน่นอนไม่ได้แต่เรียกได้ว่า จำนวนของผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวเนี่ย
อืม
มีมากหลายเท่ากว่าเมื่อก่อนอย่างน่าตกใจ
อ๋อ ครับแสดงว่าเพิ่มขึ้น
น่าตกใจเนาะเพิ่มขึ้นค่ะ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยใช่ไหมครับ
แนวโน้มเรื่อยๆค่ะเรื่อยๆแล้วก็มีสถิตินะคะที่ทั้งสำนักงานสถิติเองแล้วก็อย่างกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุขนี่ก็สำรวจสุขภาพจิตของ
อืม ครับ ครับ
ผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียว
เออ
นะคะอยู่ลำพังคนเดียวไม่ได้อยู่ประจำกับลูกหลานอย่างเงี้ยก็พบว่าปัญหาเรื่องของ สุขภาพจิตไม่ว่าจะเป็นซึมเศร้าหรือว่าปัญหาสุขภาพจิตอื่นๆนะคะปัญหาสุขภาพก็เรียกว่ามาตามการที่ต้องอยู่ลำพังเนาะค่ะ
ครับ ครับ ตามกัน ครับ แล้วตอนนี้คือผู้สูงอายุนะครับคืออย่างที่อาจารย์บอกมันจะมีสังคมในเมืองกับสังคมในชนบท
ค่ะ
สังคมในเมืองกับชนบทเนี่ยมันจะมีเท่าๆกันไหมครับหรือว่าในเมืองอาจจะมากกว่าหรือชนบทจะมากกว่าครับ
โอ้ถ้าดูคร่าวๆอ่ะเหมือนว่าเนาะเหมือนว่าชนบทนี่ลูกหลานจะเข้ามาทำงานในเมืองอย่างเงี้ยเนาะภาพใหญ่เป็นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วเวลาเราลงชุมชนเนี่ยค่ะในชนบทเองเนี่ยบางพื้นที่นะคะบางพื้นที่ก็ไม่ได้เป็นแบบนั้นบางพื้นที่นี่ก็ยังมีลักษณะที่แบบชุมชนเองก็ยัง
เออ ใช่อาครับ ครับ
เกื้อกูลกัน
ดูแลกันอยู่เกื้อกูลกัน
เกื้อกูล
อืม
อยู่นะคะบางชุมชนอย่างที่อาจารย์ไปลงที่ขอนแก่นเนี่ยค่ะก็จะมีอสมมี
ครับ อา
ทีมสาธารณสุขที่ติดตามเยี่ยมบ้านแล้วก็เรียกได้ว่าผู้สูงอายุเนี่ยเหมือนอยู่ลำพังแต่ก็ยังแวดล้อมไปด้วยผู้คนอยู่
จะมีคนคอยช่วยดูแลเกื้อกูลกันอยู่
ถูกค่ะเทียบกับสังคมเมืองอย่างเช่นกรุงเทพมหานครก็ถือว่าเป็นสังคมเมืองเนาะแต่ว่าตะเข็บกรุงเทพอย่างนครรังสิตเองหรือว่า
อืม ครับ เออ เออ
แถบแบบที่ มีคนที่แบบย้ายมาจากต่างจังหวัดแล้วก็ย้ายมาตั้งแต่เร
ครับ อืมิ่
มยังไม่สูงอายุนะคะพอทำงานทำงานไปก็เริ่มสูงอายุแล้วก็แก่ในพื้นที่นั้นเลยอันเนี้ยกลายเป็นผู้สูงอายุที่กลับบ้านเดิมก็ไม่คุ้นแล้ว
ครับ ครับ อืม อาครับ
อยู่ที่ใหม่ก็ลูกหลานก็ไม่ได้ต้องทำมาหากินไม่ได้ดูแล
ไม่ได้ดูแล เออเพราะว่าต้องออกไปทำมาหากินกันอืม
ถูกค่ะถูกไม่ว่าเป็นสังคมกึ่งเมืองหรือใกล้เมืองเนาะแต่ว่าผู้สูงอายุก็
ครับ
มีความเหงาค่อนข้างเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นเรียกได้ว่าความเหงามันกระจายนะคะตอนนี้เราไม่ได้กลายเป็นว่าแบบสังคมชนบทต่างจังหวัด
อืม ครับ อา
พ่อแม่ที่อยู่ทางโน้นหรือว่าผู้สูงอายุอย่างโน้นจะเหงาอย่างเดียว
ครับ
ในสังคมกรุงเทพเองนะคะ
ทีนี้เราจะแก้ปัญหายังไงคะในเมื่อลูกหลานเองก็บอกไม่สามารถจริงๆที่จะทิ้งหน้าที่การงานไปได้เพราะว่าเราก็อยู่ในช่วงของการเติบโตแล้วก็ต้องแบบสังคมสมัยนี้ก็ แข่งขันกันสูงทำให้เขาก็ไม่สามารถที่จะละเวลาไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทีนี้มันแก้ปัญหายังไงดีอะคะอาจารย์อืม
ค่ะ ค่ะ ก่อนอื่นลูกหลานหรือคนใกล้ตัวเนาะหรือว่าคนที่อยู่ในชุมชนเองคนที่เกี่ยวข้องอยู่ล้อมรอบผู้สูงอายุเนี่ยต้องแยก
ครับ
ต้องสามารถแยกได้อะค่ะอาจารย์ว่าบางทีมันก็แยกยากเหมือนกันนะ
อา <chuckles>
อืมจริง
คะว่า ตอนนี้ผู้สูงอายุเราอยากอยู่คนเดียว
เออ เออ
หรือว่าท่านเหงาไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเพราะผู้สูงอายุบางทีก็
ครับ ก็อยากอยู่เออ
อยากมีโลกส่วนตัวเหมือนกันเนาะท่านก็อยากให้แบบอันนี้แบบพื้นที่ฉันอันนี้
ครับ <chuckles> พื้นที่อา
ข้าวของของฉันอย่างเงี้ยค่ะผู้สูงอายุก็อยากมีพื้นที่ของตัวเองไม่อยากให้คือลูกหลานบางทีอาจจะความคิดไม่ตรงกันชอบ
ครับ
อืม
อา
เพลงไม่ตรงกันหรือว่า
อื
ครับ
อๆๆๆ
กิจกรรมไม่ตรงกันเขาก็อยากได้พื้นที่มีผู้สูงอายุบางกลุ่ม
ครับ
อยากได้พื้นที่เพื่อใจคอสงบอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยู่ลำพังอันนี้มีค่ะ
อืม ครับอืม
เป็นบุคลิกของเขาที่เขาอาจจะเป็นมา
เป็นบุคลิกของเขา
เป็นส่วนตัวเนาะ
ตั้งแต่ตอนโตแล้ว
ใช่คือยังไงตรงนี้ก็ต้องลูกหลานต้องรู้ค่ะรู้ใจนิดนึงอย่างเงี้ยว่าตอนนี้ท่านอยากอยู่ลำพัง
ปัจเจกหรือเปล่าอืมอืม
อยากอยู่ลำพังเนาะทีนี้มันมีจุดที่ต่างกันเหมือนกันค่ะว่าตอนนี้ท่านอยากอยู่ลำพังหรือว่าเราคงปล่อยให้ท่านมีพื้นที่ส่วนตัวหรือ
ครับ อืม
ตอนนี้ไม่ได้ละดูแล้วเฉาแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันมีจุดที่ต่างเนาะถ้าเป็นผู้สูงอายุที่
อืม ครับ
เหงาและโดดเดี่ยวเนี่ยค่ะ
อืม
มันมักจะตามมาด้วยแบบ
ภาวะอื่นด้วยใช่ไหมครับ
ภาวะอื่นค่ะ
อืม
เหงาโดดเดี่ยวนี่มันไม่ได้สงบนะคะมันจะมีอารมณ์ลบตามมาเช่นหงุดหงิดเหงาโดดเดี่ยวแล้วหงุดหงิด
เออ ครับ ครับ
ทำไมลูกหลานไม่มา
อืม
ทำไมคนนู้นอย่างงู้นคนนี้อย่างนี้อย่างเงี้ยค่ะก็เราก็จะได้
ครับ
เรื่องของความ ไม่อารมณ์ เหวี่ยงเนาะ
อารมณ์มันจะ
อารมณ์เหวี่ยงอาจ
วีน
แปร
จะแบบ
เหวี่ยง
เปลี่ยนไปหมดด้วยความ
เออ
ถูกถูก
ที่เขาอยู่คนเดียวแล้วเขาก็อยู่กับความคิดของตัวเองที่
อืม
ถูกอันนี้ถูกต้องเลยค่ะ
มันพาไปทางลบพอมันไป
ถูกต้องเลย
พาไปทางลบเยอะๆมันก็เลยวนอยู่ในอ่างแล้วออกมาไม่ได้
ถูกถูก
แล้วก็เลยจะทำให้จิตใจมันดิ่งลงไปด้วย
ความเหงาเนี่ยมันมักจะมาด้วยอารมณ์ลบ
อืม
และความรู้สึกว่าเราคง เขาคงไม่รักเราแล้วล่ะเนาะลูก
ครับเริ่มคิดลบด้วยใช่ไหมครับ
หลานเนาะเดี๋ยวนี้เขาคงไปเห็นคนอื่นสำคัญกว่าหรือว่า
อืม ครับ
เรามันแก่แล้วทำอะไรให้เขาไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้เขามีอะไรเขาไม่ปรึกษาเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็จะพานน้อยใจ
อืม เออ
อันเนี้ยค่ะแล้วก็เริ่มที่
เหมือนกับไม่ให้ความสำคัญกับตัวเองด้วย
ถูกถูกแล้วก็เริ่มเหงาเนี่ยมันมักจะมาด้วยสิ่งนี้ค่ะ
อื
อืม
แล้วก็ถ้าเกิดว่าท่านป่วยนะ
มๆๆ
ครับ
คะท่านไม่สบายทางกายอยู่ด้วยก็จะไม่กินยา
อา
ไม่นอนประชดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืม
เริ่มมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปในทางที่ไม่ดี
อืม
ค่ะๆเออ
ถูกถูกเริ่มเอาใจยากมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ทีนี้ลูกหลานอาจจะต้องเข้ามาช่วยแม้ว่า
ต้องแยกได้ค่ะ
ครับ
ค่ะว่าเออเราจะยุ่งจริงๆขอเวลานิดหนึ่งเพราะอย่างน้อยวิดีโอคอลก็ยังช่วยได้ดีกว่า
ต้องแยก
อืม
ทิ้งท่านไปเลย
อย่างมากเลยค่ะ
อืม
อืม
สิ่งนี้ต้องเรียกว่าต้องปูพื้นมาก่อนเลยเนาะถ้าลูกหลานบ้านไหนนะคะที่มีความสัมพันธ์ดีกับผู้สูงอายุมาก่อนเนี่ยค่ะอย่างคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายอย่างเงี้ยถ้าเรา มีการติดต่อกันสม่ำเสมอเนาะแม้ว่าจะทำงานอยู่เนี่ยแต่ว่าให้เป็นประจำอะนะคะอย่างเช่นเลิกงานหรือว่าก่อนไปทำงานหรือว่า
ครับ อืม ครับ อืม
ถ้ารู้ว่าจังหวะเนี้ยทานข้าวเที่ยงแล้วท่านจะมีช่วงก่อนงีบอย่างเงี้ยหรือก่อนทำอย่างอื่นเนี่ยอาจจะต้องแทรกตัวเราไปถามว่ากินยาหรือยังกินข้าวหรือยังวันนี้อยากได้อะไรหรือว่าเสาร์อาทิตย์นี้อยากได้อะไรส่งแกร็บ
ครับ ครับ อา
ไปหน้าบ้านแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องถ้ามีสิ่งนี้เนี่ยทำให้เขาอุ่นใจเนาะว่า
ครับ
อืมๆๆ
ยังไงเขายังอยู่สายตาของลูกหลานค่ะ
เขายังมีคนอืม
อันเนี้ยค่ะถ้าสม่ำเสมออย่างนี้เนี่ยเขาจะไม่เฉาค่ะและไม่เหงานานเนาะ
ครับ เหมือนยังมีแบบว่าจะมีเหมือนกับว่ามีลูกหลานคอยดูแลอยู่ห่างๆ
ค่ะ
ค่ะแล้วมีวิธีไหนที่พอจะทำได้อีกคะถ้าสมมุติว่า อะวิธีนี้เราก็ทำแล้วแหละแต่แม่พ่อแม่เราปู่ย่าตายายเราก็ยังเหงาเหงา
เออ เออ
โดดเดี่ยวอยู่มีอีกไหมคะวิธี
ครับ
ต้องดูเรื่องของความเหงาเนาะ
ค่ะ
ครับ
ไอ้ตรงความเหงาเนี่ยแม้ว่าเราจะมีลูกหลานคือเบื้องต้นพื้นฐานที่เรา
อืม
ครับ
ต้องมีคือลูกหลานก็ต้องติดต่อสม่ำเสมอแต่อย่างไรก็ตามเหงามันจะหายได้เนาะถ้า
อืม ครับ
พ่อแม่ผู้สูงอายุรู้ว่า
อืม
ลูกหลานรู้ใจอะค่ะ
อ
อา
ื
เนาะคำนี้เนาะจริงๆวัย
ม
ใช่อืม
ไหนก็ต้องการคนที่แบบ
รู้ใจ
รู้ใจเนาะรู้ว่าชอบอะไร
รู้ใจ ชอบทำกิจกรรมอะไร
รู้ทำกิจกรรมอะไรเนาะรู้ว่าอะไรที่สำคัญสำหรับเขาเนาะรู้ว่าอันนี้แตะไม่ได้อันนี้แตะได้อย่างเงี้ย
ครับ อืม ครับ <chuckles>
อืมอือๆ
ค่ะ ถ้ารู้อย่างเงี้ยพ่อแม่จะรู้สึกสำคัญขึ้นมาทันทีเลยอะหรือ
อื
ครับ
ม
ผู้สูงอายุจะรู้สึกสำคัญหรือรู้ว่า
อืม
ท่านชอบอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
แล้วไม่ว่าเราไปปรากฏตัวหรือว่าเราส่ง <chuckles>
ส่งของ
ของไป
ของไปอย่างเงี้ยค่ะตรงเนี้ย
ข้อความครับ
เออ
มันจะ ชุ่มใจชุ่มชื่นใจของผู้สูงอายุอะค่ะ
อืม ครับ
อันเนี้ยก็เรียกได้ว่าก็เป็นลำดับต่อมานะคะแม้ว่าเราจะตัวอยู่ไกลหรืออยู่
ครับ
ค่ะ
ใกล้แต่ว่า
อืม
ความรู้ใจรู้ว่าท่านอะไรที่ท่านโอเคท่านชอบอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เรียกได้ว่า
ครับ อืม
อืมๆ
ลดความรู้สึกโดดเดี่ยวเนาะ
อา
อืมๆ
ลดความรู้สึกไร้ค่าลงไป
ครับ เออ
ค่ะ
ได้ไม่น้อยทีเดียวค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไม่น้อยทีเดียว
เออ ถ้าสมมุติว่าอะอันนี้เป็นหน้าที่ของลูกหลานแล้วที่ต้องทำแต่หน้าที่ของผู้สูงอายุเอง
อันนี้อาจารย์ว่าก็สนใจค่ะ
ควรที่จะหา ใช่เขาควรจะหากิจกรรมด้วยไหมคะเพื่อที่จะเป็นการแบบว่าชดเชยเวลาที่มันเหมือนแบบโอ้โฮว่าง24ชั่วโมงเลย
อืม
ตื่นมาไม่มีอะไรทำอะไรอย่างเงี้ยรอลูกหลานอย่างเดียวแต่ลูกหลานก็มาได้แค่วันละครั้งหมายถึงว่าอาจจะโทรได้วันละครั้งหรืออาจจะมาหาได้สัปดาห์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ใส่ใจถามไถ่แล้วแต่มันก็อาจจะน้อยไปสำหรับเวลา24ชั่วโมงที่ฉันต้องอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
อืม มันหมดไปเนาะ
ค่ะ
ได้ตัวผู้สูงอายุเองก็ควรที่จะต้องทำอะไรกับตัวเองด้วยไหมคะ
อา ค่ะเป็นคำถามที่ดีเลยค่ะเพราะว่าอาจารย์ว่าสำคัญที่สุดเนี่ยแบบ
ครับ
คำนี้ยังใช้ได้อยู่นะตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเนี่ย
อา ใช่
อา
ค่ะ
ใช่ครับ
แต่บางทีมันอาจจะมาไม่ทัน
ค่ะ เออ
เออ
นะคะ
เออ
ค่ะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราคงต้องฝึกตั้งแต่ก่อนแก่นะคะอาจารย์ว่า
ครับ
ค่ะค่ะ
เนาะก่อนสูงวัยเลยเนาะที่
แสดงว่าพวกเราก็ต้องเตรียมกันแล้วใช่ไหมครับอืม
ต้องเตรียมค่ะต้องเตรียมเนาะพอเรายังใกล้แตะเลข <chuckles> คนแต่แตะเลขอะไรดีนะคะ
เลข3ได้ไหมครับ
เลข3 นะคะค่ะ
<chuckles> ไม่น่าจะใช่
<laughs>
<laughs> ค่ะ
ก็ฝึกไว้แบบว่าเผื่อเราเตรียมการไว้ในอนาคตนะครับอาจารย์
เอออืม ค่ะอืม
ค่ะบางคนนึกว่าแตะเลข6แต่ว่าอาจารย์ว่าช้าไปเนาะในหลายประเทศเนี่ยเขาอนุญาตให้เกษียณตั้งแต่อายุ48
อา
ค่ะ
หรือ 45นะคะเพราะว่า
อา ครับ
อืม
เป็นวัยที่เรายังสามารถที่จะเริ่มมีกิจกรรมที่ไม่ใช่งานประจำอะค่ะเป็นกิจกรรมที่
อืม เป็นงาน
อดิเรก
งานอดิเรกถูก
อดิเรก
เออไป
บาง
อืม
ท่องเที่ยวได้ไหมครับ
คน ใช่บางคนนึกว่างานอดิเรกคือไม่ได้สตังค์ไม่ใช่นะคะเนาะหรืองานที่ทำยามว่างอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
ครับอา
อืม
นึกถึงเนาะว่า ก่อนเราเกษียณน่ะก่อนเราเป็นผู้สูงวัยเนี่ยเราอาจจะทำงานเพื่อเงินเพื่อทองเพื่อฐานะอย่าง
ครับ
ค่ะ
เงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
คือบางอันชอบไม่ชอบก็ต้องแบบ
ต้องทำ
ก็ต้องทำ
ต้องทำเพราะว่าอันนี้มันตอบโจทย์เนาะ
อืม
ครับ
มันตอบโจทย์ที่เราพอทำได้แต่ว่า
บางคนบอกว่าเลือกทำที่ไม่ชอบแต่ว่ารายได้ดีก็จะต้องทำอันนั้นเออ
ถูกค่ะถูกอันเนี้ยเราอาจจะอยู่ในโหมดนี้แล้วก็ชินกับแต่ว่าภายไอ้ตัวความเรียกว่าสิ่งที่เราทำได้สิ่งที่ทำแล้วเรารู้สึกชื่นใจเนี่ยมันยังไม่ได้ทำอะค่ะ
ครับ อืม
อื
ครับอืม
บางคนอาจจะชื่นใจที่ได้ทำสิ่งประดิษฐ์
ม อืม
ครับ
ทำผ้า
อืม
อา
อย่างเงี้ยนะ
อืม
ครับ
คะอย่าง
อืมอืม
การทอผ้า
คุณป๊อปชอบทำผ้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนึ่งผืนมันไม่ได้เป็นหมื่นเนาะหนึ่ง
อืม
ใช่ครับ
ผืนมันได้ไม่กี่บาทเราต้องไปทำอย่างอื่นอย่าง
เออ ครับ
อืมอืมอืม
เงี้ยค่ะ ในวัยที่ก่อนเกษียณถ้าเราได้มีโอกาสได้เชื่อมโยงกับสิ่งที่มันเติมพลังให้กับเรา
อืมที่เรา
ครับ
ค่ะ
เคยอยากจะทำ
ที่เราเคยอยากจะทำเอาไปนิดๆก็ได้อย่างเงี้ย
อืม
อา
ค่ะถ้าเรามีสิ่งที่ทำมักพบว่าผู้สูงอายุที่เหงาน้อยหรือไม่เหงาเนี่ย
อืม
คือแม้ว่าจะไม่ได้อยู่กับคนนะคะ
ครับอืม
ไม่ได้อยู่กับลูกหลานแต่ได้อยู่กับสิ่งที่รักอะค่ะ
ครับ อืม
อืม
ถัก knitting เป็นผืนๆอย่างเงี้ย
ครับ วาดรูปก็ได้
วาดรูปก็ได้แล้วมีคนมาชมโอ้โหอันนั้น
ครับ
อืมมีคุณค่าแล้ว
มันคือ เป็น
ครับ
แต่ถ้าเกิดไม่ชอบก็ทำอย่างอื่นอย่างแต่เนี้ยไม่
คุณค่าค่ะ ทำอย่าง
อา
ได้เลย
อื่น
<chuckles>
มันท่องนั่งถงนั่งถักตันคือ
ใช่
อยู่ไม่ได้เพราะว่า
ต้องมีกิจกรรมบางอย่างที่เราอาจจะ
จะอาจจะต้อง
อ่าน
สนใจ
เป็น
หนังสือไหมครับ
นะคะ
อาจจะต้องเป็นกิจกรรมไปพบปะผู้คนนะแต่
อ๋อ
ถ
ชอบู
กท่อง
พบปะ
อ๋อ
เที่ยว
ผู้
ท่องเที่ยว
อย่างเงี้ยค่ะ
ท่องเที่ยว
พาคนเที่ยวพาคนได้
ครับ
ไปออกกำลัง
ประสบการณ์
อา
กาย
ใหม่ๆใช่การดูแลตัวเองอย่างเงี้ยค่ะที่แบบมันอาจจะได้แบบอาจจะไม่ทำรายได้ไม่เยอะแต่ว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าโอ้ถ้าพูดถึงเรื่องพาคนไปเที่ยวนี่ต้อง
อืม ครับ
ฉัน
น้อง
น้อง
เลยนะ
เออต้องฉันเลยอย่างเงี้ย
โบตั๋นเลย <chuckles>
หรือว่าแบบว่าคนสูงวัยเริ่มความรู้เขาเริ่มเยอะเพราะประสบการณ์เขาเริ่มเยอะอาจจะถ้าอยากเจอคนถ้าแบบว่าไม่ชอบอยู่คนเดียวเนาะไม่ได้แล้วงานศิลป์ฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ไปเปิดคอร์สสอน
อืม ครับ อืม
อันนั้นเลยค่ะ
อา
เด็กๆให้ความรู้อาจจะไม่ได้แพงแต่ว่าเน้นความสุข
อืม
ถูกถูกความสุขความได้ถ่ายทอดแล้วเรารู้สึกว่าเอออันนี้เราพอทำได้
ที่ตัวเราเออ อืม อืม
ครับ
และทำได้ดีสิ่งนี้ค่ะเป็นยาความเหงาที่ดีที่สุดเลย
อืม อืม
เออ
ค่ะที่ผู้สูงอายุสามารถทำได้ด้วยตัวเองหรือว่า
ครับ
คนสามารถที่จะป้องกันสิ่งนี้ได้นะคะ
เออ
เออค่ะ
เนาะอันนี้ก็
เรียกว่าเอาประสบการณ์ที่แบบเคยทำงานมาก่อนเอาไป
อืม
ถูกค่ะถูก
ถ่ายทอดนะครับอาจจะไปอยู่ในศูนย์ของการเรียนรู้ให้เด็กๆก็ได้
อืม
นอกจากนั้นถ้าทำไม่ทันแล้วนะคะว่าเราก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้มีงานอะไรที่แบบ
ครับ ครับ
อืม
เรารู้ว่าเราทำได้ดีก็เรียกได้ว่าแบบทำกิจกรรมตามเพื่อนบ้านก็ได้นะคะเนาะแล้วในชุมชนเราก็ทำ
อืม อืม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 
ครับ
อะไรเนี่ยก็ไปส่องดูหน่อยไปกับเขาอะไรอย่างเงี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะไม่เหงา
อืมก็ไปกับเขา อืม ฟังแล้วดูแบบว่าเออดูเบา
เบาสบายนะ
ดูแบบว่าเออรู้สึกว่าเดี๋ยวผู้สูงอายุอาจจะสบายใจขึ้นว่าเฮ้ยอ๋อมีวิธีแล้วที่เราจะหาทางออก
ครับ ครับ
ให้แบบว่าเรารู้สึกไม่โดดเดี่ยวแล้วก็ไม่เหงา
ครับ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวร่างกายเราจะแย่ไปด้วยใช่ไหมคะ
อืม
เกี่ยวข้องกันเลยค่ะเพราะว่าคนที่เหงาเนี่ยพบว่ามีความเสี่ยงกับการที่สองโรคผู้สูงอายุนะคะคือซึมเศร้าเนาะอย่างที่
ครับ ครับ
อืม
บอกเหงามันมักจะ
อืม
ดึงเรื่องของอารมณ์ลบแล้วก็อารมณ์ลบนี่ก็เป็นที่มาของภาวะซึมเศร้าได้นะคะนอกจากนั้นเรื่องของ
อืม ครับ
ความเหงาเนี่ยค่ะ
อืม
มันทำให้เรียกว่าเฉาเนาะ
อืม
ปฏิสัมพันธ์เรากับคนอื่นน้อยสมองมันก็ไม่ได้รับการกระตุ้นอย่างเหมาะสมเนาะหลายสถิติเนี่ยหลายสำนักหลายการศึกษาบอกว่าผู้สูงอายุที่เหงามีโอกาสที่จะสมองเสื่อม
อืม กระตุ้นครับ
อ
เออ
ไวกว่าคนืที่ไม่
แสดงว่า
ม
เหงา
มันเป็นการพัฒนาเหมือนว่าเป็นภาวะของการเกิดโรค
ถูกค่ะ ตางๆเลย
ในอ่นาคตเลยใช่ไหมครับอืม
ถูกค่ะ และโรคที่ในผู้สูงอายุที่เราห่วงกันเยอะเนาะไม่
ครับ
อืม
นับโรคเล็กโรคน้อยนะคะ
ค่ะค่ะ
โรคที่ห่วงเยอะที่สุดคือแบบผู้สูงอายุแบบ ลืมง่าย
สมองฝ่อไปเลยครับ
สมองฝ่อแล้วไม่ใช่แค่ลืมแล้วท่านอยู่กับตัวคนเดียวเนาะเวลาท่านลืมเนี่ยปัญหาอื่นตามมาเยอะเนาะ
อา ครับ
โทษคนรอบข้างว่าโอ้เอาอันนั้นไปเอาอันนี้ไปอย่างเงี้ยค่ะภาวะที่สมองแบบกลไกการทำงานของสมองในส่วนหลายส่วนเนี่ย
อืม อืมๆครับ ครับ
ที่เสียไปเนื่องจากว่าไม่มี
อืม
interaction ไม่มีปฏิสัมพันธ์กับผู้คนอันเนี้ยสร้างปัญหาหรือซึมเศร้าอย่างเงี้ยเนาะเราพบว่าช่วงหลังผู้สูงอายุก็ตัดสินใจแบบ
อา ครับ
ไม่อยู่ละ
เออ
ทำร้ายตัวเองหรือฆ่าตัวตายเนี่ยเราก็พบเยอะเนาะพบเยอะค่ะในหลายปีเราก็พบว่าสถิติมานะคะ
โอ้โฮ ครับ อา ครับ
ต้นตอของมันอันนึงแหละอาจารย์ว่าการที่เขามีระยะห่างจากคนอื่นแล้วรู้สึกตัวเองไร้ค่า
ครับ
หรือเป็นที่มาโดดเดี่ยวอย่างเงี้ยค่ะในหัวข้อนี้อาจารย์ว่าคงต้องช่วยกันเนาะ
ครับ เออได้
ได้เลยค่ะอาจารย์ค่ะ
คือดีมากๆเพราะว่าอาจารย์มาบอกเนี่ยในมุมมองของเราเนี่ยเรากลับได้
อืม
มองตัวเราเองด้วยเพื่อจะต้องดูแลผู้สูงอายุในอนาคตด้วยนะครับ
ใช่ ให้อาจารย์ฝากนิดนึงค่ะสำหรับผู้สูงอายุที่อาจจะดูอาจารย์อยู่หรือว่าลูกหลานเองก็ดูอาจารย์อยู่อยากจะให้เชื่อมทั้งสองคนให้เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความเหงาความว้าเหว่ในผู้สูงอายุค่ะ
ลูกหลาน อา
ลูกหลานเองกับผู้สูงอายุเองเนี่ยสามารถที่จะ ลดภาวะเหงาโดดเดี่ยว
อืม
ซึ่งมันจะไปลดเรื่องของโรคต่างๆที่จะตามมานะคะ
ครับ
ค่ะค่ะ
ด้วยการที่แรกที่สุดคือเรื่องของรู้ใจอะค่ะถ้าต่างฝ่ายต่างรู้ใจกันเนาะและมีระยะที่เหมาะในการอยู่ด้วยกันนะคะซึ่งเราพบว่าลูกหลานกับผู้สูงอายุในปัจจุบันโตขึ้นมาในสิ่งแวดล้อมที่ต่างกันเนาะผู้สูงอายุก็โตมาในยุคที่แบบ
ค่ะ อืม ครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่ข้าว
อะฮะอืม
อืม
ยากหมากแพงนึกถึงสงครามโลกอะเนาะ
ครับอา
ค่ะ
ทุกอย่างนี่
ครับ
เออ
ต้องแบบต้องฝ่าฟันต้องประหยัดต้องอะไรอย่างเงี้ยแต่ในยุคลูกหลานเนาะเราโตมากับโรงเรียนติวเนาะ
อืม
อืมใช่
<laughs> ทุกอย่าง
<laughs> ใช่
หนูเลย
นี่คือ เนาะทุกอย่างนี่มีคนแบบ
โรงเรียนติว
อืม
มีคนคิด
คิดให้ป้อนให้ให้
ให้เสร็จ
ให้
ทาง
เสร็จ
เสร็จอะค่ะ
ลัดทาง
ทาง
ครับ
ลัดเยอะมากอืม
ลัดมีคนจัดหมวดหมู่ให้แล้วเราก็
อืม
สามารถที่จะแบบต่อยอดเลยไม่ต้องนับหนึ่งอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นสองมุมนี้ลูกหลานกับผู้สูงอายุถ้ามองว่าอยู่ด้วยกันอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่ไปยุ่งดีกว่าอย่างเงี้ยอันนี้ทำให้หรือไม่ไปยุ่งแล้วก็ดูแลท่านวิธีอ้อมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
ครับ อา ครับ
โอกาสไม่ถูกสูงค่ะเพราะว่าการอ้อมเนี่ยไม่มีทางจะรู้ใจกันมันต้องลองผิดลองถูกค่ะ
ครับ อืม ครับ
ทะเลาะกันไปบ้างแต่บนทะเลาะกันนั้นมันทำให้เรารู้ว่าแบบนี้เขาไม่ชอบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อา ครับ
แบบนี้ลูกหลานไม่ชอบหรือแบบนี้พ่อแม่ไม่ชอบและตรงนั้นเราจะหาจุดที่ชอบได้อะค่ะ
อืม อืมครับ
แล้วสิ่งนี้ พอมันรู้ใจกันแล้วอะมันก็จะเราจะไม่ทำสิ่งนี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้ว เราก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าพอผู้สูงอายุเยอะอายุเยอะขึ้นท่านก็จะต้องมีมุมที่ท่านต้องจัดการตัวเองเยอะอยู่เนาะท่านก็มีความเหนื่อยของท่านเนี่ยถ้าลูกหลานรู้ใจก็จะยังให้ความสำคัญ
ครับ ครับ ครับ
ยังมันอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ท่านรู้สึกว่า มันโอ้โหได้ลุ้นกล่องของขวัญในนั้น
อื
ครับ
อะไรเงี้ยได้มีกล่องสุ่มนะ
มเหมือนกล่องสุ่มนะคะ
เออ
ถูกได้มีอะไรมาเนี่ยถ้าเรามัวแต่ไปคิดว่าการที่ท่านทำแบบนั้นไม่เหมาะสมละห้ามเลยอย่างเงี้ย
เออค่ะค่ะ อา
ครับ
เราไปทำลายกล่องสุ่มในใจของท่าน
อ
อาจต้องกล่อมืหน่อย
นะคะ
มได
ครับ
เนาะอาจารย์ว่าวิธีอย่างเงี้ยถ้าลูกหลานกับผู้สูงอายุได้อยู่ด้วยกัน
้ อืม
บนพื้นฐานของความรู้ใจและความรักอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ครับ
เนาะมันก็จะทำให้เขาแบบ
ค่ะ ค่ะ
ผ่านพ้นช่วงยากนะคะในการที่เป็นผู้สูงวัย
อืม อืม
ครับ
แล้วก็สามารถแวดล้อมไปด้วยลูกหลานที่จริงๆใจลูกหลานก็คงอยาก
อืม
เออ
เนาะอย
อยาก
อยากจะให้
าก
จะดูแลอยากจะ
ท่านอยู่นา
ถู
นาน
นๆอยู่แล
กอยาก้ให้ท่านอยู่นานๆอยาก
ว
ๆเดี๋ยวเราไปปรับกันนะเนาะป้าตันไป
เป็นกำลังใจ
อืม
ปรับเพื่อจะดูแลคุณผู้สูงอายุกันคุณพ่อคุณแม่กันนะ
ค่ะ ได้ ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ดีเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะคะไม่ว่าจะเป็นลูกหลานเองหรือว่าเป็นผู้สูงอายุเองนะคะถ้าเป็นในกรณีที่เป็นลูกหลานเนี่ยเราก็หันไปใส่ใจท่านมากขึ้นนะคะดูแลท่านมากขึ้นรวมถึงรู้ใจท่านว่าท่านชอบอะไรนะคะก็จะช่วยสานความสัมพันธ์ได้ให้ท่านไม่เหงาได้นะคะส่วนตัวผู้สูงอายุเองนะคะถ้าเกิดว่ารู้สึกเหงาแล้วลูกหลานยังมีเวลาให้เราไม่พอตามที่เราต้องการเนี่ยก็ลองหากิจกรรมทำดูนะคะหรือว่า พบปะกับเพื่อนบ้านหาสังคมทำกันนะคะหากิจกรรมต่างๆอะไรที่เราชอบก็ได้นะคะก็เพื่อที่จะลดความเหงาให้กับตัวเราได้นะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์กระแตที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับอาจารย์คร
ขอบคุณค่ะค่ะ
ั บ
ผลวิจัยจากกรมสุขภาพจิต เผยว่าในช่วงสงกรานต์ผู้สูงอายุที่อายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป มักมีอาการเหงาเฉียบพลัน เนื่องจากหลายคนมักจะคาดหวังว่ามีลูกหลานมาเยี่ยมเยียนในเทศกาลนี้ อาการที่พบคือมีความรู้สึกโดดเดี่ยว น้อยใจ หงุดหงิด นอนไม่หลับ เศร้า รู้สึกว่าตนเองไม่มีความสำคัญ ไม่มีใครคิดถึง ไม่มีใครรัก ซึ่งอาการนี้สามารถเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย แต่พบได้บ่อยในกลุ่มผู้สูงอายุที่ลูกหลานไม่ได้กลับมาเยี่ยมบ้าน ความสุขของผู้สูงวัยเกิดขึ้นได้ด้วยความรัก ความเข้าใจของผู้ดูแลและคนใกล้ชิด ลูกหลานจึงควรมองการแสดงออกของผู้สูงอายุ หรือปัญหาที่เกิดขึ้นด้วยทัศนคติเชิงบวก จะช่วยให้เรารู้สาเหตุและค้นพบทางแก้ปัญหาที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุเอง ทำความเข้าใจกับธรรมชาติ ยอมรับการเปลี่ยนแปลงทั้งร่างกาย อารมณ์ และความรู้สึกของตัวเองอย่างเท่าทัน และปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงนั้น เพื่อให้ชีวิตมีความสุข
มาร่วมบอกร่วมแชร์สิ่งดีๆ โซนสุขภาพดี ที่ H Zone H Zone โซนสุขภาพดี